สวัสดีค่ะ ฝ้ายณัชชานะคะ แบ่งปันเรื่อง อุโมงค์ขุนตาน อุโมงค์ขุนตาน เป็นอุโมงค์ทางรถไฟลอดผ่านที่ยาวที่สุดในประเทศไทย จากจำนวนทั้งสิ้น 7 อุโมงค์ มีความยาวถึง 1 กิโลเมตร 352 เมตร 10 เซนติเมตร ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ระหว่างอำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง กับอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2450 แล้วเสร็จปีพุทธศักราช 2461 โดยการรถไฟหลวงแห่งกรุงสยามณขณะนั้น ที่มีพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร กรมพระกำแพงเพชร อัครโยธิน เป็นผู้บัญชาการ โดยมีนายช่างชาวเยอรมันชื่อเอมิน ไอเซนไฮเฟอร์ เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างทั้งหมด ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 11 ปี ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น 1,362 ล้าน 50 บาท หากใครเคยนั่งรถไฟไปเที่ยวภาคเหนือ สุดทางที่เมืองเชียงใหม่ ย่อมเคยได้ลอดอุโมงค์แห่งประวัติศาสตร์ ชื่อว่าอุโมงค์ขุนตาน ด้วยเป็นอุโมงค์รถไฟที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ในปลายรัชกาลที่ 5 การสร้างสุดแสนยากลำบาก เนื่องจากสภาพภูมิประเทศและยุคนั้น ปราศจากดาวเทียม คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไฮเทค หรือเทคโนโลยีใดๆ ที่ทันสมัยมาช่วย กว่าจะสร้างเสร็จ เวลาก็ล่วงเลยมาถึงรัชกาลที่ 7 ย้อนวันเวลากลับไปยังราวร้อยกว่าปีที่แล้ว เป็นที่ทราบกันดีว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระองค์ได้มีโอกาสเดินทางเสด็จประพาสยังนานาอารยประเทศ ได้ทอดพระเนตรเห็นความเจริญรุ่งเรืองของประเทศต่างๆมากมาย ด้วยเหตุหนึ่งมาจากการที่ประเทศในยุโรปเหล่านั้น ต่างก็มีการคมนาคม มีทางรถไฟที่เจริญพัฒนาไปอย่างมาก ด้วยว่ามีการสร้างหัวรถจากไอน้ำขึ้น ด้วยเหตุนี้ในหลวงรัชกาลที่ 5 จึงมีพระประสงค์ที่จะสร้างทางรถไฟ เพื่อให้สยามประเทศในขณะนั้น ได้มีเส้นทางคมนาคมที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างทั่วถึงภายในประเทศ เมื่อปีพุทธศักราช 2428 ในหลวงรัชกาลที่ 5 จึงได้ทรงให้ก่อตั้งกรมแผนที่ทหารขึ้น เพื่อริเริ่มให้ออกสำรวจดินแดนสยามทั้งหมด และตามมาด้วยแนวคิดที่จะสร้างทางรถไฟ ทางรถไฟเริ่มแรกที่เกิดขึ้นคือช่วงกรุงเทพไปปากน้ำ ซึ่งเป็นการลงทุนของภาคเอกชน สำหรับรัฐบาลก็ได้ก่อตั้งกรมรถไฟทางหลวงขึ้นตามมาในภายหลัง ประกอบกับในห้วงเวลานั้น รัชกาลที่ 5 ทรงเล็งเห็นว่าอังกฤษและฝรั่งเศสพยายามแผ่อิทธิพลครอบคลุมประเทศต่างๆที่อยู่รายรอบสยาม การสร้างทางรถไฟจะเป็นหนทางหนึ่งในการป้องกันการคุกคามของประเทศมหาอำนาจเหล่านั้น ด้วยเหตุที่เมื่ออังกฤษได้ยึดครองพม่าได้แล้ว มีความต้องการที่จะสร้างเส้นทางขนส่ง จากพม่าไปถึงจีน จึงเสนอขอเช่าพื้นที่จากประเทศไทย เพื่อสร้างทางรถไฟ จากเมืองมะละแหม่งเข้ามาจังหวัดตาก และพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ไปยังเมืองสิบสองปันนา หากรัฐบาลอนุมัติ ประเทศไทยก็จะสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเสียดินแดนภาคเหนือของประเทศไทยไป ด้วยเหตุนี้ในหลวงรัชกาลที่ 5 จึงได้รับสั่งให้สร้างทางรถไฟสายเหนือขึ้น จากกรุงเทพไปสิ้นสุดที่เมืองเชียงใหม่ให้สำเร็จให้ได้ การสร้างทางรถไฟสายเหนือได้ว่าจ้างให้บริษัทเยอรมันเป็นผู้ดำเนินการ โดยมีหัวหน้าวิศวกรชาวเยอรมัน ชื่อมิสเตอร์เอมิล ไอเซนไฮเฟอร์ เป็นผู้ควบคุมดูแล ในช่วงสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 5 นั้น ต้องยอมรับว่าประเทศไทยมีความเชื่อมั่นในบริษัทวิศวกรรมจากเยอรมันมาก และประเทศเยอรมันไม่มีนโยบายแสวงหาดินแดน อาณานิคม ในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นอังกฤษและฝรั่งเศส รัฐบาลไทยจึงได้จ้างชาวเยอรมัน ทั้งวิศวกรและช่างเทคนิคต่างๆ ราว 250 คน ส่วนมิสเตอร์ไฮเฟอร์นั้น ได้เริ่มเข้ารับราชการในกรมรถไฟหลวง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 การสร้างทางรถไฟสายเหนือได้ดำเนินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดชะงักลงที่ดอยขุนตาล อยู่ระหว่างลำพูนและลำปาง ซึ่งตั้งตระหง่านขวางอยู่เบื้องหน้า กับรายรอบไปด้วยหุบเหวลึก และเป็นป่าทึบปกคลุมไปหมด ถือเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงสำหรับวิศวกรและทีมงานในยุคนั้น มิสเตอร์ไฮเฟอร์ หัวหน้าทีมวิศวกร คิดพิจารณาอย่างถ้วนถี่ หลังจากสำรวจที่ทางแล้ว เห็นว่าไม่มีทางเลือกใด จึงวางแผนที่จะเจาะทะลุทะลวงผ่านขุนเขาที่อยู่เบื้องหน้า แม้จะเป็นระยะทางถึง 1,300 กิโลเมตรกว่าๆ งานโหดหินที่สุดในประวัติศาสตร์ของการสร้างอุโมงค์จึงเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2450 โดยวางแผนจะทำการเจาะภูเขาจากปากทางทั้งสองฝั่งให้ทะลุมาบรรจบกันตรงกลาง ซึ่งต้องใช้การคำนวณที่แม่นยำมาก และเป็นเรื่องท้าทายอย่างมากสำหรับทีมวิศวกรและสยามประเทศในขณะนั้น ในยุคสมัยนั้นแถบบริเวณดอยขุนตานถือเป็นถิ่นทุรกันดาร ภูมิประเทศเป็นป่าทึบและโขดเขาสูง การก่อสร้างจึงต้องใช้ความภาคเพียรอุตสาหะ และต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บและสิงสาราสัตว์ที่ดุร้าย การขนเครื่องมือและสัมภาระจะต้องใช้ช้าง ม้า และเกวียนบรรทุกไป เมื่อถึงจุดที่เป็นเขาชัน ก็ต้องใช้วิธีชักรอกขึ้นลงอย่างทุลักทุเล แม้จะยากลำบากเพียงใด ก็ต้องเดินหน้าต่อไป เพราะหากไม่มีเส้นทางรถไฟแล้ว การเดินทางจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพต้องล่องเรือตามลำน้ำปิงเท่านั้น กินเวลายาวนานเป็นเดือนๆในการทำงาน แรงงานที่ใช้ในการขุดอุโมงค์นั้นประกอบไปด้วย ชาวจีน ชาวอีสาน และชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ ในระหว่างการทำงานนั้น ด้วยความที่เป็นป่าทึบ จึงมีแรงงานเสียชีวิตนับพัน ที่ต้องป่วยด้วยโรคไข้มาลาเรีย อหิวา แม้แต่มิสเตอร์ไฮเฟอร์ หัวหน้าวิศวกรก็ป่วยด้วยโรคไข้มาลาเรียด้วยเช่นเดียวกัน และโรคปอดจากการสูดเอาเศษฝุ่นละอองเข้าไป นอกจากนั้นยังมีเสือมาคาบเอาคนงานไปกินเป็นประจำ แม้แต่ม้าและล่อที่อยู่ในคอกก็โดนเสือลากไปกินด้วย คนงานจึงต้องทำห้างไว้บนต้นไม้ คอยดักยิงเสือในเวลากลางคืน แรงงานที่ขุดอุโมงค์ต้องยอมรับว่า ส่วนหนึ่งเป็นพวกคนเร่ร่อน รับจ้างทั่วไป ขี้เหล้า ขี้ยา พวกที่เรียกว่าขี้ยาในสมัยก่อน ก็คือพวกที่สูบฝิ่น ปรากฏว่าพวกสูบฝิ่นที่ดูผอมแห้งแรงน้อยเหล่านั้น กลับทำงานได้ดีกว่าใคร เป็นแรงงานสำคัญไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่รู้จักกลัวตาย ขอให้ได้สูบฝิ่นแลกกับการทำงาน พวกขี้ยาสูบฝิ่นจึงเป็นกลุ่มที่อึดทนกว่าใคร เข้าไปขนเศษดินและหินในอุโมงค์ลึก ต้องสูดดมเอาเขม่าฝุ่นควัน จากการขุดเจาะ และบางช่วงก็ต้องใช้ระเบิดไดนาไมต์ นึกแล้วคนเหล่านี้ก็น่าสงสาร จินตนาการแล้วคงไม่ต่างจากซอมบี้ในหนัง การขุดเจาะจากปากทางทั้งสองให้ทะลุมาเจอกันตรงกลาง เป็นงานที่โหดหินมากๆ หินที่ขุดเจาะออกมาจากอุโมงค์ขุนตานนั้นมีมากถึง 60,000 ลูกบาศก์เมตร เพราะใช้แรงงานคนเป็นส่วนใหญ่ ขั้นตอนจึงกินเวลายาวนานถึง 8 ปีกว่าจะเสร็จ เมื่อเจาะทะลุถึงกันแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือผูกเหล็กและเทคอนกรีตเสริมเพดานถ้ำ แรงงานส่วนนี้คือกลุ่มคนไทยใหญ่หรือคนเงี้ยว และคนอีสาน ขั้นตอนนี้มีการเจาะผนังถ้ำให้กว้างขึ้น ให้เป็นรูปโค้ง และเสริมคอนกรีตควบคู่กันไป จนกลายเป็นรูปร่างอุโมงค์เกือกม้า จนกระทั่งแล้วเสร็จ ซึ่งใช้เวลารวมแล้วอีก 3 ปี สำหรับการวางรางนั้น เมื่องานในอุโมงค์เสร็จ การวางรางจากลำปางไปยังปากอุโมงค์นั้น ก็เป็นงานที่ไม่ง่ายเลย เพราะระหว่างทางจะต้องผ่านหุบเหวลึกอีก 3 แห่ง ไม่มีทางเลี่ยงได้เลย จึงต้องทำสะพานสูงมากเทียบเท่าตึก 8 ชั้น เป็นระยะทางยาวถึง 8 กิโลเมตร สรุปแล้วในการสร้างอุโมงค์ขุนตานรวมแล้วใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 11 ปี เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2450 ถึง 2461 ใช้งบประมาณทั้งสิ้นในขณะนั้น 1,362 ล้าน 50 บาท ระยะทาง 1,352.10 เมตร ด้านบนของอุโมงค์แห่งนี้มีรูปครุฑประดิษฐานอยู่เพียงอุโมงค์แห่งเดียวในประเทศไทย หลังจากที่มีการขุดเจาะถ้ำขุนตานได้ประมาณ 4 ปี ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 ขึ้น ชาติฝรั่งแถบยุโรปมีการแบ่งกันเป็นฝ่าย เยอรมันเป็นชาติที่มีบทบาทสำคัญในสงครามครั้งนี้ ช่วงแรกสยามประกาศวางตัวเป็นกลาง และรอดูท่าทีอยู่ราว 3 ปี จึงตัดสินใจประกาศสงครามกับฝ่ายเยอรมัน ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ชาวเยอรมันที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย จะต้องถูกควบคุมตัวเป็นเชลยศึกทันที เพราะถือเป็นชาติคู่สงคราม จริงๆแล้ววิศวกรชาวเยอรมันเป็นผู้มีความสามารถมาทำงานให้กับสยาม ต่างก็มีความดีความชอบ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์กันหลายคน ดังนั้นก่อนที่สยามจะประกาศสงครามได้ 25 วัน ในหลวงรัชกาลที่ 6 จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระเจ้าน้องยาเธอ กรมขุนกำแพงเพชรอัครโยธิน เข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการรถไฟ ควบคุมการก่อสร้างทางรถไฟทั้งหมด ส่วนวิศวกรและทีมงานชาวเยอรมันที่กำลังควบคุมการสร้างอุโมงค์ขุนตานถูกจับและถอดบรรดาศักดิ์ถูกควบคุมตัวส่งมายังที่กรุงเทพตามกติกาแต่ทุกอย่างทำพอเป็นพิธี ชาวเยอรมันได้รับการดูแลเป็นพิเศษทางการได้จัดหาที่พักดูแลเป็นอย่างดีส่วนทีมวิศวกรรวมทั้งมิสเตอร์ไฮเฟอร์ถูกควบคุมตัวอยู่นานถึง6เดือนจึงถูกส่งตัวไปอยู่อินเดียอีก2ปี และได้กลับถึงเยอรมันในปีพุทธศักราช 2463 เมื่อปีพุทธศักราช 2472 มิสเตอร์ไฮเฟอร์เดินทางกลับมาเมืองไทยอีกครั้งเพื่อขอทำงานด้วยความรู้สึกรักและผูกพันอย่างสุดซึ้งกับอดีตที่ได้เป็นผู้มีส่วนร่วมสร้างอุโมงค์ขุนตานแห่งนี้ เขาไม่เคยเดินทางกลับเยอรมันอีกเลยจนกระทั่งถึงแก่กรรมที่ประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2505 ต่อมาทางการรถไฟไทยจึงได้บรรจุอัฐิของมิสเตอร์ไฮเฟอร์ไว้ที่หน้าผาถ้ำขุนตานเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ผู้เดินทางผ่านอุโมงค์รถไฟแห่งนี้ได้ระลึกถึงเกียรติคุณของไฮเฟอร์ไปตราบนานเท่านาน อุโมงค์ขุนตานได้สร้างเสร็จสมบูรณ์เปิดให้บริการแก่ลูกหลานชาวไทยเป็นครั้งแรก ในวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2468 ในสมัยในหลวงรัชกาลที่ 7 ทุกวันนี้หากใครได้มีโอกาสนั่งรถไฟสายเหนือไปเชียงใหม่ย่อมได้ลอดผ่านอุโมงค์ขุนตานแห่งนี้ซึ่งมีธรรมชาติที่สวยงามวิวทิวทัศน์ที่น่าชื่นชมมิใช่น้อย เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดที่คนไทยจะไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 5 และจะไม่ระลึกถึงความเสียสละความเหนื่อยยากของทั้งวิศวกรทีมงานก่อสร้างทุกชีวิตที่ได้สร้างอุโมงค์ประวัติศาสตร์ทิ้งไว้ให้ชนรุ่นหลังได้เดินทางสะดวกสบายจวบจนปัจจุบัน